สวัสดีคร
สวัสดีครัับครับผมพวกเรา
บ
NetJames นะครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่เราได้ร่วมงานกับ
ครับ
LINE MAN นะครับผม
ครับผมก็อยากจะบอกครับผมว่าเวลาเที่ยงของวันนี้นะครับผมเราจะมาแจกทั้งความหิว
ครับ
แจกทั้งความสนุก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะมาแจกโพลารอยด์ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมจะบอกว่าตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่าเราใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับผมเที่ยงตรงนะครับผมมาดูไลฟ์ของพวกเราได้นะครับผมกับ LINE MAN นะครับผมที่ YouTube Facebook นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมยังไงก็ฝากแท็กพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
LINE MAN X NetJames ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากเล่นเทรนกันเยอะๆด้วยนะครับผมให้ติดอันดับที่โอ้ยไม่อยากหวังสูงอะเอา
อ่า
เอาหนึ่งแล้วกัน
โอเค
<laughs>
หนึ่งโลกก็พอ
แล้วสูงวันนี้คือศูนย์เหรอลูก
อ่า
สูงไปเลยครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับครับผม
ได้ครับ แต่จะบอกว่า
อะไร
ดูแล้วก็อย่าลืมสั่ง
สั่งด้วยครับ
สั่งอาหารมากินด้วยนะครับผม LINE MAN นะครับ
เรามากินพร้อมๆกัน โอเคครับ ไว้เจอกันครับ
ครับ